เกม Battle Royale ใหม่ที่มาแรงณตอนนี้ที่ไม่ใช่แค่ยิง loot ของอย่างเดียว แต่คุณสามารถเปลี่ยนแขนและขาของคุณ เพื่อใช้ skill ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแขน missile วิ่งเร็วแบบ Octane Apex ยังมีแขนขาอื่นๆอีกเพียบ เพิ่งเปิดให้เล่นบน Steam ได้ไม่นาน ผมได้ไปลองเล่นมาแล้ว บอกเลยว่ามันและภาพสวยหงมาก กราฟิกสวยสไตล์ cyberpunk บวก Apex เอฟเฟกต์ระเบิด
โอ้
อันนี้คือไฟเหรอ
เออ
ใช่
คือ
เป็นไฟที่ดูโง่มากเลย
ปืนยิงมันสะใจจนไม่รู้ว่าเสียงปืนแม่งมาจากทางไหน
โอ้ยหลังหลังหลัง
โอ้ย ไอ้เกมเนี้ยกูว่ามันมีปัญหาเรื่องเสียงด้วยแบบทิศทางระยะหรืออะไรเงี้ย
ตัวละครดูมีน้ำหนักและมีการเคลื่อนไหวสมจริง ตกแต่งตัวละครได้ เปิดกล่องหา skin เพื่อไปขายบน Steam อีกด้วย ใครที่ชอบแนว cyberpunk และ battle royale ต้องไปรอแล้วเดี๋ยวนี้ หลังจากนี้จะเป็น gameplay ทั้งหมดที่ผมได้เล่นไปนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย
ลงมาแล้วเหรอ
มันไม่ได้อยู่เครื่องเดียวกันเหรอยัง
อ๋อ
อยู่ไหนกันนะ
ยังไม่ลงยังไม่ลง ลงไหนต้น
แล้วก็ตั้ง ค่าอยู่เลย
Let's check this area out.
จะไปลงข้างหน้าหน้าหน่อยก็ได้โอเค
ตรงนี้แล้วกัน
มีเดียม
ลงแล้วเหรอ
แล้วก็ อันนี้ร่อนก็จะแปลกๆอ่ะแต่ถ้าควบคุมชินมือก็ได้ละ
กด S กดไม่ต้องอะ
ต้องกดชิปอะไรวะ แล้วทำไมมันขึ้นน่ะ
ใช่มันยิงเหงยขึ้นด้วย
มี fall damage ปะ
มีแต่ต้องกด
มี
Installing drivers.
spacebar ให้ทำแต่มันก็ไม่
The Javelina arm installed.
ได้ยากขนาดนั้นเลย มันมึงสามารถ
เออกด F
เชิดหน้าขึ้นได้เลยไม่เสียเลือด
แล้วก็ด้านซ้ายจะมีแบบแขนซ้ายแขนขวาแล้วก็มีขาให้เปลี่ยนนะ
ไอ้ปืน
โอเค
เนี่ยนะ
เหี้ยเนี่ย
The kinetic shield arm mark. Never mind.
กูได้ลูกซอง งั้นกูไม่เล่น snipe นะกูเล่นระยะประชิดได้
แขนขวาเป็นโล่อะไรเงี้ย
เออกูได้แขนล่องหนมาด้วยเออมันเฟี้ยวเลย
ใช้อะกด E เหรอ
ใช่
เฮ้ยอุ้ยเกือบ
มันจะมี skill หนึ่งแม่งเหมือนออกเทนด้วย
faster faster
พี่เคนชอบเลย
เออเมื่อวานพี่เคนแม่งเล่น
ชอบเลย
แล้วลงไงเนี่ย
ก็กดลงไปแล้วก็นี่มันจะใช้
โดดลงไปเลยอ่ะ
กด spacebar ได้ด้วยนะ
เออ ไอขาวิ่งเร็วเวลาเพื่อนวิ่งตาม มันจะได้ความเร็วตามด้วยนะ อันนี้ดีกว่าเพจเยอะเลย เฮ้ยตรงกูมีคนยิงกันอยู่อ่ะพวกมึงมาบอกป่ะ เห็น
ปีนไงวะเติ้ล
ปีนก็
เอากระโดดเฉยๆวะ
ไม่สูงมากครับประมาณเหนือหัวประมาณนึงอะเออเป็นปลาค้าง
โอ้ยมี jetpack ด้วยเหรออ๋อ มีใช้นี่ด้วยวะ
What บั๊กอะไรวะ
ไหนวะไหนเติ้ลอยู่ไหนวะ
อันนี้ เฮ้ยกูเก็บได้เนาะ
เฮ้ยตรงนู้นมีคนตรงนู้นมีคน
ไม่กูขึ้นไม่ได้ช่างแม่ง
แต่ข้างบนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปหมื่นนึงหมื่นนัดละมันตายละ ไปโดนนัดหนึ่ง
ก็แตกก็แตก
Let's move there.
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ เข้าเนื้อเพราะว่าเพื่อนไม่ได้ออกค่าข้าว
เข้าเนื้อเพราะโดนเพื่อนบิด
บินมาแล้วเนี่ยพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ข้างหลังมึงไง
กูอยู่ข้างหลังมึงกูเล่นสไนด์
มันไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย
เห็นปะ
มันพุ่งไปแล้วไปข้างหลังข้างหลัง มันอยู่สะพาน อยู่นี่
ก็แตกก็แตก reload แป๊บ
ใครบินมาวะ
Loadout package drop has begun.
กู
You have some custom gear inbound.
เอามันไปไหนแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่เมื่อกี้มันอยู่เนี้ย
ใช่ใช่มันโดดลงมาแล้วเว้ยเดี๋ยวน่าจะไปแล้วล่ะ
กูหายตัว เลย
Gear drop op initiated. Track down and eliminate hostile zero. Target proximity area is marked on your map.
Combat DJ event incoming!
เอ้ยมี
เฮ้ย
Time to fight like you're running down the street wearing nothing but cash.
แขนเรดาร์ นั้นกูเปลี่ยนเป็นแขนเรดาร์ค้นหา
นี่คืออะไร
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วในแผนที่เห็นแล้ว
เรียบร้อยล้มเนี่ยล้มล้ม
ไม่ล้มไม่ล้มวิ่งไปแล้ว
นี่มันวิ่งมันวิ่งไปนู่น
อยู่ตรงนี้
อ้าวแม่งคนละคนนี่หว่า
เฮ้ยมันใส่โล่เหรอหรืออะไรวะน่ะ
เดี๋ยวมันอยู่ไหนแล้ว
หน้ากูข้างหน้ากู
มันถือโล่มันถือโล่ กูเจ็บกูเจ็บ
Wounded teammate detected.
ยิงมันยิงมันมันจะสับกูมันจะสับกู
Enemy incapacitated.
เจโร่แม่งเหนียวจัดเลยว่ะเฮ้ยช่วยกูก่อนดิ ขึ้นหลอดแล้ว
ไม่ไม่ไม่กูซ้ำมันอ่ะ เย้กูอย่างเท่อะ
โอ้แล้วกูอยากกระตกเลยเย้ยเฮ้ยเกมเอาแต่ใบเฮียเลย
Teammate vitals normalized.
คอมกูกาก
Teammate has acquired a hex.
มามามา เจอกันด้านล่าง
ใครยิงกูด้านล่างวะ
Only 25
ข้างหลังเราวะ
อ๋อมันอยู่ตรงเคนอะ
zeros left.
เฮ้ย
เข้ามาในเขตแล้ว
เย้กูอย่างเท่อะ ก็อะไรมันมีแจ้งเตือน
Well, you
You have successfully
เหรอด้วย
spineless shit monkey. The grid is on hold.
eliminated the enemy squad.
This is a good time for you to do some of those breathing exercises to deal with your anxiety.
กูโดนล็อกเป้าเหรอ
ไหนวะ
มึงไหนกันเนี่ย
กูอยู่ข้างบน เนี่ยกูดู
Now, I know you'll agree with me when I say there is no better way to impress your friends
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงตรงไหนวะเติ้ล
เฮ้ยมึงโดนจากไหนอะ
back from the dead.
อ๋อกูเจอแล้ว
Now at a discounted price.
เจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
ไหนอะ ตอนนี้ไอ้นี่ไง
มันวิ่งแล้ว
Your team has successfully eliminated the enemy
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
squad.
ยิงกลับไปเปิด โซนไปได้ของ
Your safe space is shrinking.
กูคุ้มกันอยู่ข้าง
We got
เฮ้ยวิ่งไววิ่งไว
บนนะ
overload warning.
ถ้ายิงเยอะได้เร็วอ่ะเออได้เยอะ
ไอ้นี่ไอเติ้ล
เฮ้ยสวยขอ
Smell that? I smell something. You smell something burning? Yeah. Oh, fuck, look at that. It's your legs.
วิ
Stay the fuck
นี่อะไรเสียง
วงมาวงมาวงมามึงอย่าเพิ่งหิวของ
away from the shrinking.
วงแรงนะ
เฮ้ยเด็กเกะนำหน้าดิกูจะได้ความเร็วจากมึงด้วยเออ
อืม หัวเราะ
ไปอย่างดี
ทำไมมึงวิ่งไวกว่ากูวะ
ไปตะโกแบกของหนักมาเลย
Armor fully stocked.
มีบราวตี้หาล่า
Grid overload has been paused.
หัวดิ
Am I not merciful?
Teardrop op initiated. Track down and eliminate hostile Zero.
Yeah.
Target proximity area is marked on your map.
ได้ยินเสียงปืน
เฮ้ยตรงนั้นอะ
เฮ้ยโอเคเลยเดี๋ยว
Okay, folks, announcement. It's just three fucking teams left.
กู missile ยิงเลยนะ
Nice!
อะไรอ่ะลูก missile นี่คืออะไรอ่ะ
Teammate revival advisable.
โอ้ยโอ้ยมอต้าใส่กูเด็กเกะดึงหน่อยดึงหน่อย
โดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่นี่ก็ล้มกูน่าจะโดน
อุ้ยตรงนี้ทำไมกูเลือดลดอ่ะ
มอต้า
Teammate injured.
เอาไหมอ่ะ
ไอเติ้ล
กูก็ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นไฟหรืออะไรอยู่นี่มึงก็หลอกให้กูมาโดน
มันไม่ใช่ไฟ
Listen up.
ล่องหนเหรอ
แล้วอะไรอ่ะ กูไม่โดนยิงด้วยซ้
Failed. You have enough funds to call the drone.
โด นยิงอยู่นี่
ำไม่โดน ไม่กูไม่ได้โดนยิงเว้ย
มึงโดนพวก ล่องหน จริงเปล่า
All right, then
ไม่ถ้า ล่องหนแล้วยิงตัว
Special funds loadout
Please.
ล่องหนก็หายเลย
เออมันต้องหลุดดีเออ
We've deployed discounts.
กูไม่ได้โดนยิงด้วยซ้ำมันเป็นเหมือนแบบเป็นแดงๆตรงพื้นอ่ะเหมือนไฟอ่ะ
ไม่เชื่อ ไม่ดีแดงมันไม่เสียเรื่องไม่ใช่เหรอตรงนั้นน่ะ
โดนไฟโดนไฟ missile มีไฟ
ไฟทำไมมันมีเอฟเฟกต์ไฟเลยวะ
มึงให้กูชุบไฟ
เกมมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ไฟเอฟเฟกต์ไฟมันโง่เกมเด้
ให้ สไนสไน
เรียบร้อย
ไม่เอาเดี๋ยว
ไฟใครวะโอ้ยไฟใครวะ
เออใคร
ไฟกู
ร้อน
ยิงกู
ไฟกู
ยิงกูอย่างไหนวะ
ไฟมัน รู้หลังคาหลังคา
เหม็นเลย
Extraction successful.
มันฮิวไวจังอะเกมเนี้ย
ไหว
ใส่เกาะ
ไหวไหว
ได้อะไรอ่ะเดี๋ยวดูดิ เฮ้ยมีคนมาได้แก
Exit being extracted in Stork City.
ไหนอะ
Don't just stand there. Grid overload
บินไปแล้วเดี๋ยวมันไว
มึงอยู่กับเฟิร์สไม่ใช่เหรอ
warning says your safe space is shrinking.
เอาเฟิร์สเหรอเนี่ยเฟิร์สสีเขียวโอเค
โหตรงนี้เพียบเลย
แล้วเสียงโดนคืออะไรวะ
Cobra here with another public service announcement.
ยิงแย่งของมัน
You can say you're fucking noble. Heads up, Zero's combat DJ event is on nearby. Small space, big problems, bigger reward. Move your asses.
Configuring drivers.
เฮ้ยขา
Roadrunner's legs installed.
เปิดเอา อันนี้ปืนอะไรอ๋อเฮ้ย กู stealth แล้วไอ้เหี้ย มาสลับแขนได้เหรอวะว่าใส่แขนไหนแขน
โอ้ จะตาย
นี่ยังไงอะ
ข้างหลังข้างหลัง
หลังไหนวะ
แขนกูหลุดฝั่งนู้นอะ
Armor fully loaded.
แล้วฮิวไงอ่ะ
เลขห้า
800 890 890
อ๋อมีอันเดียวเอง แขนกูหลุดเลยอ่ะ
โอเค890บนหลังคาเจอแล้ว
Rival Hex extraction initiated in OCO.
ก็แตกก็แตก
แขนกูหลุดไปข้างนึงอ่ะ ยิงยิงอย่างไหนอีกแล้ววะ เสียงเกมไอ้เนี่ย มัน
ที่อยู่ข้างบนอ่ะคุณโล
ไหนวะกูหาไม่เจอเลยเนี่ย
เออกูเจอแล้ว
โอ้มันยิงกูอยู่เนี่ยโอ้
All armor
โอ๊ย
โอ้โอ้
Be losing blood.
ห ลัง
Teammate revival advisable. Jetpack propulsion damaged.
เอ อ
Biological functions not detected. Sufficient balance. Loadout drone available.
รอพี่ก่อนนะอีก20 วิพี่เกิด
All you pussy-ass pansies, shiny new toys are dropping in like it's hot.
Regeneration 100%. Teardrop ops failed.
ไอ้กูล้างแค้นนะคนหนึ่ง
อุ้ย มันแตกตรงไหนวะ
เฮ้ย airdrop
เขาดรอปของกูเลย
เฮ้ยคน
ไม่ละเอียดเหรอ
All right, guys.
เฮ้ยแขนมันหาย
Call your mom. Shoot somebody in the face.
ล้ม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 
The grid overload zone.
ทำไม frame ตกก็ไม่รู้เหลือ25
Get those hexes to an extractor now.
โอ้โอ้ยตรงกูก็มี
มันอยู่นู้น
You're one of 25 zeros in this match.
ซ้ำละโอ
Wounded teammate detected.
้ ล้มตัวหนึ่ง
รับซ้ำละ
กูก็ล้ม
Heads up,
เฮ้ยมันบินมันบินมามันบินมา
the grid's gonna overload. Not even Noah's Ark can
บินลง
กูเติ้ลอยู่นะ
save you now, you animals.
กูทำไมกูตาเจ็บเลยแล้ว
โอ้ยล้มล้ม
Wound detected.
Something burning.
Revival advised.
ปืนไร ลูกซองเหรอ
Could be your legs.
Teammate death detected.
ลูกสองคนรัว
Away from the shrinking grid.
กูเซลล์ดีไว้
Teammate eliminated by enemy.
อะ
อันนี้คือแพ้แล้ว
Health metric increasing.
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
โอ้โหลูกสองคนรัวเลย
Initiating system shutdown.
Prepared next time.
ปืนโก
เฝ้ามันโกงเลยวะ
ปืนโกเออ
สนุกไหมอ๋อกูแพ้กูไม่สนุก
เบิร์ดอ่ะกูไป
ไอ้ยหลัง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 
หลังหลังหลัง
Zeros combat DJ event is on nearby. Small
ไหนวะ
เจ็บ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 
space, big problems, bigger rewards.
เข้าไปข้างในละเข้าไปข้างในละ
Move your asses.
ใครยิงเกลลิ่งอ่ะ
ไม่ใช่มึงเหรอ
ไม่ใช่ โอ้มันเป็นคนยิง
ไม่รู้
หลังหลังหลัง
แล้วกูวิ่งมาข้างในละ
ไหนตายยัง
อย่างในนี้มันมีแต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ไหนวะไอ้เหี้ยกูว่าเกมนี้ไม่งอธิบายเสียงเหี้ยเลย
Teammate revival advisable.
โอ้ยมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
กูออกเสียงไปที่ทุกอย่าง
Teammate.
แม่งโกฟาสแม่งโก
โอ้ยจะตาย
อย่าตายอย่าตายเดี๋ยวกูเกิดไม่ได้ เมลีไม่ดิเมลี
Be advised, teammate has teammate injured.
โอ้โห
Teammate
โอ้โห
ไม่ลูกซอง
Armor plates depleted. Alert, you are bleeding.
โคตรเยอะ
เติ้ลมึงต้องรอดด้วย
Biological functions not detected.
มึงต้องรอดเติ้ลมึงต้องรอด
เติ้ลอย่าเติ้ลสามตัว
เติ้ล สิบวิเติ้ลสิบวิ โอ้วิ่งหนี
Teammate redeployment successful.
เฮ้ยมาเอ้ยแต่ของในเกมดีกว่า
กูไม่มีกรงไม่มีเกาะอะไรเลยจะไม่ให้กูสู้ไอ้สัตว์กูวิ่งหนีไอ้เหี้ย
Redeployment successful. Teammate revival needed ASAP.
โอ้ย โอ้เลยไอ้ที่มันแค่
ตรงนั้นตรงนั้น
มันชุบอ่ะมันชุบเอง
มันล่องหน มันล่องหนมันล่องหน
All armor plates destroyed. Enemy wounded.
สวย แต่เกมมันตายแล้วปล่อยไป
All right, fuck
No more respawns for this one.
Enemy down.
แอะ
On hold.
Vital signs improving.
25 วิว่ะ
เฮ้ยจะตายก่อจะหมด
Armor fully loaded.
มันอยู่ตรงนี้เฟิร์สมันอยู่ตรงนี้
น่าเห็นว่าแดงๆมันคืออะไรนั่นนั่นนั่นน่ะ
Hey, sorry to interrupt again, but I thought you might be interested in a little tactical advantage delivered your way.
ว่ามันยิงแต่ กูวะ
มึงดูอ่อนแอที่สุด
เรียบร้อยล้ม
เล่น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 
เอาวัวสไลด์
เล่นลิ้น ล่างเต็มเลยอีกสองตัว
โย ไอ้เหี้ยกูโลกข้างล่าง
อุ๊ย ก่อ แตกก่อกู
Armor plating no longer viable.
แตก เข้าเนื้อเข้า เนื้อเข้าเนื้อ
Health metric increasing.
เอ้ย กู
Wounded teammate detected.
โดนระเบิดตัวเอง
โอ้จบแล้ว
Teammate revival successful.
โอเค อ๋อไอ้กูรู้แล้วไอ้เข็มนั้นอ่ะมันไปชุบตัวเองไว้
เฮ้ยมันอยู่นี่ มันกำลังออกไป
สองตัวสองตัว
ไหนวะ
Not even Noah's Ark can save you now, you now.
กู หาทางขึ้นอยู่
Armor plates
ข้างบนข้างบนเฟิร์สข้างบนก็มี
Grid overload is starting faster than you can say chuck fucking
ถอยก่อนถอยก่อน
ยิงตัวนอกอยู่
no. Yeah. Combat DJ event incoming!
นอกตายสองเลย
Vital signs improving.
Time to fight like you're running down the street wearing nothing but cash.
ข้างบนเหลืองบนเหลืองบน ไหนไหน มีไหมเกาะเพชรเกาะอะไรก็ได้ คุยเอ้ยตัวเปล่า
Grid overload has been
โอ้ ย
คุยเอ้ยไม่ได้
ใครออกแบบ
paused.
reload
Am I not merciful?
ไว้
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วมันกำลังนั่นอยู่
Yeah.
เนี่ย
มาสนใจกูมาสนใจกู
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Teammate assistance required.
โอ้ยโอ้ย
ล้มล้ม
เปิดหลังหลัง
Armor plates required new supply. Target wounded. Your team has eliminated the last enemy in their squad.
หมดปะ
Armor fully loaded.
หมดแล้ว
หมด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 
Health metric increasing.
มันบินไปแล้ว
Anything you've ever seen. This shit'll fry your brain faster than a stripper's panties on payday.
วิ่งไปแล้ว นี่นี่
All right, folks, Cobra here with another
โอ้ปืน
อยู่ในโซนอยู่ในโซนแล้ว
ยิง ใครอยู่ในโซนเราหรือมัน
Say you fucking no.
นี่มัน
Confirmed kill.
เห็นมันตายแล้ว
มีตัวหนึ่งบินอยู่ มันบินหนีไปแล้ว
เนี่ยแล้วไอ้วิ่งเสียงแดงที่เป็นควันนี่คืออะไรอ่ะ
Grid overload is
หึ
เฮ้ยโดนกูยิงโดนกูยิงใครไม่รู้
paused. So you can regroup. Yeah.
ข้างในข้างในข้างใน
หรอ
มีอีกมีอีกมีอีกตัวหนึ่งล้มปะ
เนี่ยตายเลย
ไม่ได้ละมี มาอีกมาอีก
That's right, the loot crates have been resupplied, so stop whining and prepare to gear up with the new loot. Quick, catch the early trip home in
เหรอ
มันวิ่งไปทางนู้นอ่ะ
Let's check this area out.
ผมวิ่งไปนู่นแล้วมันวิ่งไวอ่ะ มัน speed racer อ่ะ
กูสามารถตามได้อยู่
โคตรเท่มันหนีไปได้ไม่ไกล
ไปกันเถอะมันดีดได้ไม่ไกลเนี่ย
เฮ้ยเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เนี่ยมันก็โดน วง
Oh, fuck, look at that. It's your legs.
เราดักวงได้อยู่
Stay the fuck away from the shrinking grid, okay?
นี่ไง
นี่ไง
นี่
Shoot somebody in the face.
ร้อย
อ่าโดนวง
เฮ้ยตรงนี้ก็ไหม
ไปโดน
นี่มาละ
ถ้ามันโดนสังหาร
ตรงนี้ละ
โอ๊ยโดนเลยวะ
โดน
Heads up. Grid overload.
โอ้หลัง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 
หลัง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 
Stay alert. You've being tagged by a hostile cyber.
Grid overload starting faster than
Error. Error. Check something back.
Alert!
โอ้
Cyberlimb
โห
high. Leave the high power
ตามกูมาตามกูมา
Error.
เฮ้ยสปีเตอร์เราสองคน
All right, you fucking chicken shit.
เยี่ยพายิงที่ตาย
Health metric increasing.
เลือดนี่มันจะฮิวเองปะหรือว่าไม่
ฮิวเองฮิวเองเองรอแป๊บนึง
เอ้ยมันอะไรโอ้
All right, maggot scum, listen up. The fucking grid's about to fry you.
ไหล
กูมอต้าไปนะ
ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนของกูหมดเลยอ่ะ
Approaching.
ลูกซองโกกูหายไปแล้ว
อ๋อมันอยู่ข้างบนแน่เลยเฟิร์ส
Of whatever it is that you've been saving in your hideout.
นี่ใช่หรอ
You've been detected by a cyberlimb.
นี่ไง
เดี๋ยววะ
ลงแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วล้มล้มล้ม
The safe area is on the move.
ข้างหน้าสองตัว
ลูกซองสุดมันกูหายไปแล้วอ่ะเพราะอะไรวะ
วงแล้วเติ้ล
Hostile cyberlimb is tracking you. Taking countermeasures or leaving area is advised.
กูโดนยิงตูด
โอ้มันยิงจากข้างบนเหรอ
Teammate assistance required.
ล้มว่ะ ลองชุบตัวเองอยู่
Armor plates depleted. Teammate requires assistance.
โอเคตัวนั้นล้ม
8 วิ
ที่มันตัวดำอ่ะ
อยู่เกาะกัน
เฮ้ยมีตัวออกมาทาง
Armor fully stocked. Vital signs improving.
The
วันนี้ไงมาแล้ว
zone's on a roller coaster straight to hell. Move, move, move!
ไอ้เชี่ยมันมอต้านะระวังกูก็มีไม่ใช่มีคนเดียว
โอ้โหตรงไหนวะ
Armor plates require resupply.
อยู่นี่
หลัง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 
Health metric increasing.
ข้างบนข้างบน
ข้างบนข้างบน
มันอยู่บนสะพานตัวนึง
Hostile cyberlimb.
ที่กูเห็นคนอยู่แถวนี้คนหนึ่งอ่ะ
มันอยู่ข้างบนนี้ตัวหนึ่ง
Move there.
เดี๋ยวกูยิงโดนให้เฮ้ยมันลงมาแล้วโอ้โหหลัง
Let's check this area out.
เข้าในรอด
Armor plates at maximum
เอสเข่าลอยกู
โอ้อยู่ไหนวะแม่งยิงกู
ข้างบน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 
The safe zone is shifting.
Be advised, you're marked by a hostile cyberlimb. Alert! Cyberlimb capacitance critically high.
พอแตกตัวนึง
Leave the high power zone immediately.
โอ้ยวงวง
ล้ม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 
โอ้กูจะแตก
Danger.
Hey.
Danger. Deadly overload imminent.
เฮ้ยทันอยู่ ข้างบนหัวกู เฮ้ยกู ติด
Teammate revival needed ASAP.
พวกมึงเอาชนะให้ได้
Armor fully loaded.
กูไม่น่าทันว่ะ
Enemy cyberlimb is within range. Enemy down.
อืมเรียบร้อย
ที่ตื้นๆน่ะแม่งไม่ปีนเลย
สวยนะ
เฮ้ย
แล้วตะกี้มึงพูดอะไรนะตา
เยอะเลยอ่ะ บ่นคนเดียวมากกว่า
เย้มีถอดเสื้อ
เย้ถอดเสื้อเฮีย
แปะหัวนมด้วย
โคตรเท่ไอ้สัส
มึงรู้ได้ไง
นี่ดูดูดูความเท่กู
ไม่ดู ดูก็ได้ ไม่เกลียดอะไร
เท่ <laughs> ดูรู้เลยว่าคนไหนคือตัวกูอะ
ตรงกลาง
มึงรู้ได้ไงวะ ความเท่สุดเลย เที่ย2 คิวอ่ะ
เมื่อวานกู100 คิวยังไม่พูดเลย
กูเบื่อไอ้เหี้ย
ไม่มีหลักฐานเลย
จำได้ว่าไอ้เหี้ยยิงไปเยอะเลย7 คิวเตอร์เนี่ยสัตว์6หรือ7
ฮ่าชนะกันนอนอีกอะ
ตอนนี้คุณสนุกไหมสนุกดิคุณชนะเนี่ย